10 ผักผลไม้โพแทสเซียมสูงที่ผู้ป่วยโรคไตควรหลีกเลี่ยงนะคะ โดยเฉพาะผู้ป่วยโรคไตในระยะ 3B ระยะ 4 แล้วก็ระยะที่ 5 ค่ะ ซึ่งในระยะท้ายนี้นะคะ เราจะต้องดูแลควบคุมค่าโพแทสเซียมให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมนะคะ เพราะถ้าเกิดว่าโพแทสเซียมสูงมากเกินไปค่ะ ก็จะมีผลต่อระบบการทำงานของหัวใจทำให้หัวใจทำงานผิดปกติ เต้นผิดปกติเกิดขึ้นได้ และถ้าโพแทสเซียมสูงมากๆนะคะ คนไข้ก็มีโอกาสที่เสี่ยงที่จะได้รับการฟอกฉุกเฉินก็เป็นไปได้นะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราควรจะดูแลค่าโพแทสเซียมให้อยู่ในช่วง 3.5 ถึง 5.0 นะคะ ซึ่งผักและผลไม้นะคะจะเป็นจุดกำเนิดหรือว่าเป็นแหล่งที่มาของโพแทสเซียมนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ค่ะอ้อมมี 10 ผักผลไม้นะโพแทสเซียมสูงที่ผู้ป่วยโรคไตควรหลีกเลี่ยงมาฝากนะคะ อย่างแรกเลยนั่นก็คือคะน้าค่ะ 2 ผักโขมนะคะ อย่างที่ 3 คือหัวปลี อย่างที่ 4 คือดอกกระหล่ำนะคะ เพราะว่าเป็นพืชหัวโพแทสเซียมก็จะสูงนะคะ อย่างที่ 5 บรอกโคลีนะคะ และ 6 ก็คือแก้วมังกรค่ะ 7 มะละกอสุก 8 ขนุน 9 ทุเรียน และอย่างที่ 10 ก็คืออะโวคาโดค่ะ และนี่ก็คือ 10 ผักผลไม้นะคะที่ผู้ป่วยโรคไตควรหลีกเลี่ยงนะคะเราก็ไปเลือกทานผักผลไม้กลุ่มสีอ่อนๆนะคะที่ค่าโพแทสเซียมเนี่ยอยู่ในระดับน้อยถึงปานกลางนะคะที่จะดีต่อผู้ป่วยโรคไตมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดที่มีคู่มือกินดีไตดีเล่มนี้อยู่แล้วนะคะก็จะมีหน้าในเรื่องของผักผลไม้นะคะค่าโพแทสเซียมเนี่ยที่แนะนำสำหรับผู้ป่วยโรคไตไว้นะคะก็สามารถที่จะเปิดนะคะดูทำความเข้าใจได้เลยเพราะว่าในนี้นะคะจะเป็นรูปภาพนะทำให้เราดูได้ง่ายมากขึ้นนะคะแต่ถ้าเกิดว่าท่านใดที่ไม่มีนะคะก็จะเป็นผักกลุ่มโพแทสเซียมน้อยถึงปานกลางที่แนะนำให้เลือกทานนะคะก็จะเป็นพวกเห็ดหูหนูดำนะมะเขือเปราะบวบหอมบวบเหลี่ยมนะคะแตงกวาค่ะหรือว่ามะละกอดิบนะคะหรือว่าจะเป็นฟักเขียวนะคะพริกหยวกค่ะหรือว่าหอมหัวใหญ่ผักกาดขาวกระหล่ำปีนะคะหรือว่าถ้าเป็นผักสลัดก็แนะนำเป็นเรดโอ๊กนะคะซึ่งผักเหล่านี้เราสามารถทานสลับปรับเปลี่ยนกันไปได้เลยเฉลี่ยก็คือเป็นผักลวกสุกเนี่ยสามารถที่จะทานได้มื้อละ1ทัพพีนะคะในส่วนของผักสดเนี่ยก็คือจะ ผักสด2ทัพพีเนี่ยเท่ากับผักลวกสุก1ทัพพีนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็เลือกทานให้เหมาะสมกับระยะไตของคนไข้เหมาะสมกับค่าโพแทสเซียมของคนไข้นะเพื่อที่จะช่วยดูแลค่าโพแทสเซียมให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมนะคะถ้าเกิดว่าท่านใดมีคำถาม หรือว่าข้อสงสัยในเรื่องของการดูแลอาหารสำหรับผู้ป่วยโรคไตนะคะก็กด add ไลน์ตามที่ขึ้นหน้าจอตรงนี้แล้วก็ทักเข้ามาสอบถามกันได้นะคะหรือว่าท่านใดที่สนใจคู่มือกินดีไตดีเล่มนี้นะคะก็กดติดต่อสอบถามโปรโมชั่นกันได้นะคะตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษอยู่นะสำหรับคู่มือเล่มนี้นะคะเป็นขนาด A4 นะคะปริ้นสีทุกหน้านะคะตัวหนังสือตัวใหญ่อ่านได้ชัดเจนนะคะมีอยู่ประมาณ180 กว่าหน้านะคะและก็มี 100 เมนูอาหารคาว 25 เมนูขนมหวานและอีก15 เมนูเครื่องดื่มแนะนำไว้และยังมีสาระความรู้สำคัญที่ผู้ป่วยโรคไตควรทราบอีกนะคะถ้าเกิดว่าท่านใดสนใจก็กดติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ฝากข้อมูลไว้เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ ติดตามสาระสุขภาพดีๆได้ทาง LINE @aomsarinee หรือที่ Facebook กินดีไตดีชีวีมีสุข by คุณอ้อมสารินี หรือที่ YouTube กินดีมีสติกับคุณอ้อมสารินี และอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้รับการแจ้งเตือนเวลาอ้อมมีสาระสุขภาพดีๆมาฝากในคลิปถัดไปค่ะ